สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เราเข้ามาสวนมาป่านะครับ นี่บรรยากาศในสวนในป่าเราครับ ก็จะเป็นยางพารานะครับ สวนยางพาราเล็กนะครับคุณผู้ชม วันนี้เราก็ มา ไม่ได้ตัดหญ้าแล้วครับ มาเอา เคมี พ่น พ่นหญ้านะครับคุณผู้ชม มันเที่ยงแล้วครับจะเราจะกินอาหารการกินกันแล้วคุณผู้ชม ตอนนี้เราก็จะมี อันนี้ครับ <laughs> วันนี้เราชีวิตรอดแน่ครับ เราก็จะมี อะไร กิจกรรมกันทำครับ เรา อยู่ในป่าคนเดียวนะคุณผู้ชมแล้วก็หาชีวิตรอด เอาชีวิตรอดให้ได้นะครับ เออไม่ได้อยู่คนเดียวครับอยู่กับเจ้าตูบ <laughs> เจ้าตูบมาด้วยครับคุณผู้ชม อยากเห็นเจ้าตูบไหมครับนี่ครับเจ้าตูบอยู่ตรงนู้นครับนี่ <laughs> เอาเอามาเฝ้ารถ เพราะว่าเรา ออกทำงานเนี่ยเราจะอยู่ไกลนู้นนะครับ ประมาณเกือบ ห้าร้อยเมตรนะครับ มันไม่เห็นนะมันทึบนะครับ มันเป็นป่านะครับ เราก็จะมาทำอาหารกันครับเนี่ยคุณผู้ชม อันนี้เราก็ใส่ เข้าไปอย่างนี้ครับ ปิดแล้วก็ เตาปิกนิกนะครับคุณผู้ชม ซื้อใน Lazada ในห้างแมคโครก็มีขายนะ ราคาไม่แพงครับ ไม่ถึงสามร้อยนะ คุณผู้ชมช่วงนี้เขาจะลดราคานะ มาดูนะครับ เนี่ยเราก็จะเปิดแล้วครับ เปิด มีอะไรให้เรา โอ้ ล้างหน่อยล้างหน่อยล้างหน่อยนี่ ล้างหน่อยครับ ล้างหน่อย <laughs> น้ำล้างมือ เออ เอาเราก็จะ spark แน่ติดแล้วคุณผู้ชมนี่ เราก็จะ อุ่นอาหารครับอยู่ในป่าเรา ต้องกินระมัดระวังนะครับ เพราะว่าถ้าถ้าเกิดมา เราท้องร้องท้องร่วงมาในลำบากแน่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอาหาร ที่เราทำมาจากบ้านนะคุณผู้ชม เราก็จะมาอุ่นกินกันครับ นี่ ทำให้มันร้อนๆเพราะว่าเราอยู่ในป่านะเราท้องเดินนี่เราแย่มากนะครับ อันนี้ก็จะมี นี่ข้าวเหนียว นี่ข้าวเหนียวพอแล้วครับคุณผู้ชมนี่มื้อเดียวนะครับ มื้อเที่ยง แล้วก็จะมี พวกแคบหมูนี่แคบหมู กินไปด้วย <laughs> ก็ถือว่าเราชีวิตรอดครับ คลิปนี้ก็ลาคุณผู้ชมที่รักทุกท่านไปก่อนครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจบ๊ายบายครับ การเอาชีวิตรอดในป่าในสวนนะครับ